สวัสดีครับ ผู้ใช้ไลน์ทุกๆท่าน ใน1เดือนที่ผ่านมาบริษัทไลน์ประเทศไทยได้มีการประกาศตัวเลขผู้ใช้ไลน์ในประเทศไทยครบ 50 ล้านราย ตัวเลขนี้มีนัยสำคัญ แสดงว่าให้เห็นว่าคนไทยได้กลายเป็นพลเมืองดิจิทัลอย่างเต็มรูปแบบ ในโอกาสนี้เราขอนำเสนอหนังโฆษณาชุดใหม่ ชื่อว่า Life on LINE เพื่อเสนอภาพชีวิตในยุค Now Normal ชีวิตวิถีใหม่ของวันนี้ ซึ่งคนไทยทุกๆคนจะสามารถใช้ชีวิตได้อย่างครบทุกรูปแบบและรอบด้าน โดยอยู่บนแพลตฟอร์มของ LINE เราต้องการที่จะสร้าง LINE เป็นแพลตฟอร์มที่จะรองรับการใช้ชีวิตประจำวันของทุกๆคนและทุกไลฟ์สไตล์ เราเห็นพฤติกรรมการใช้ LINE นอกเหนือจากการสื่อสารและการพูดคุยกัน เราเห็นคนไทยใช้ LINE ในการทำงาน การใช้ชีวิตประจำวัน ไม่ว่าจะเป็นการซื้อของซื้ออาหาร ขายของและการทำธุรกิจต่างๆ บนแพลตฟอร์มของเรา สิ่งเหล่านี้เป็นเหตุผลและหลักฐานสำคัญที่แสดงถึงความเชื่อมั่นและความไว้วางใจของทุกๆท่านบนแพลตฟอร์มของเรา ซึ่งเราหวังว่าผู้ใช้ทุกๆคนจะมีความสุขและความสนุกกับการใช้ชีวิตประจำวัน โดยมี LINE ที่เป็นแพลตฟอร์มที่จะยืนอยู่เคียงข้างคุณ ขอบคุณครับ